อยากว่ะ
Help me!
ตกเลย
ไม่ได้กดอะไรนักหนาว่าแม่งมึงตายอีกไม่ชุบแล้วไอ้เหี้ยกูยังไม่ตายเลยมึงตายเมื่อกี้กูชุบมึงมามึงเป็นเหี้ยอะไรมากเปล่าไอ้สัตว์เป็นเหี้ยอะไรตกแม่งอี
ก็เบอร์
เพื่อนเอานกมาทุกคนไม่ดีเพื่อนมีนกไหมนี่มีนกไหมนี่จบแล้วเพื่อนมีนกไอ้เหี้ยจบเลย ใครเล่นตัวชุบวะน่ะเบอร์สามไม่ได้คนเดียววันนี้เบอร์สามไม่ได้คนเดียวครับพูดพูดเลยนะมันจะถึงไหมอะน้องถึงอ่ะ
โอ้ หัว
เพื่อนไม่มีนกอ่ะเพื่อนไม่เอานกมาสักคนเลยอ่ะ
แต่เราลงมา
โอ้ไปได้ไหมนี่เออแต่ต้องมาจากไหนมันไม่มีนกเลยอ่ะ
ไปได้ ฉันฉันไปถึง
ไม่มีนกครับ
แต่ไม่เอานกมาเนาะทำไมนกมันวิ่งตรงช้าจังอ่ะ
ไม่มีมีคนแค่สองคนเฮ้ยเสียเลย
พี่แม็กเข้าไปในเมืองแล้วพี่จะเล่น safe safe นะพี่แมวนะ
แต่ไม่ได้ในมือสิ
พี่จะเล่นแบบไม่ไล่
ของ เหรอ
ยิงตัวกับพวกน้องนะ
เพื่อนเพื่อนเบอร์สองจัง
ถอยก่อนแต่ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
นี่ ที
ถอยกันได้ไหมน่ะ
ได้ได้
ถ้าถอยได้ก็ถอยนะไม่ต้องรีบ
ไม่ไหนอ่ะจะอยากมาดีเพื่อน
ตัว ตัวกับพี่อะเนาะ
หนึ่งตายฟรีเลยเพื่อน
มีตัวเพื่อนมาช่วยไม่ได้ใจเย็นดิแต่มีตัวกับพี่นะมาช่วยพี่หน่อย
โอ้โหต้องไกล
ไม่ไกลเหรอเสียอยู่ใกล้ๆเอง มีตัวกับแฟนเหรอ
ไม่ใช่กับเพื่อนด้วย
ตัวกับแฟน
นิวเพื่อนเพื่อนเพื่อนกำลังไปเพื่อน เพื่อนกำลังไปช่วย
พี่มาแล้ว
ขอบคุณคร
ไปช่วยเพื่อนก่อนัพี่ไปช่วยเพื่อนก่อนเดี๋ยวพี่ไปช่วยเพื่อนก่อนมีเหรียญไหมน่ะ
บ
แต่ไม่มี มีแค่ศูนย์บาทเอง
เดี๋ยวกดบ่อยที่เพื่อนไม่ชุบนะถ้ากดบ่อยแล้วไม่ชุบนะไม่ชุบจริงๆเลยจะกดอะไรนักหนาไม่ชุบแม่งเลยกูให้นั่งดูเลยซื้อของเล่นแม่งหมดอ่ะ
กูก็ให้นั่งแบบสบายเลยอ่ะเออ
ยังไม่ได้พูดอะไรเล
แล้วกูให้ ถ้าถ้าถ้ามึงกดอีกอ่ะ
ยอะไรเนี่ย
เดี๋ยวกูก็นั่งรอเลย
ลงมาไม่มีปืนเนี่ย เอาใหม่ เอาใหม่
เหรียญกว่าวันละบาทกว่าจะหาเงินได้ กดอยู่นั่น
เออก็กดบ่อยจังเลยกดช่วยด้วย ช่วยด้วยอะไรอ่ะกดอีโมจิอะไรมึงอยากว่ะ
ตกเลย
ไม่ได้กดอะไรนักหนาว่าแม่งมึงตายอีกไม่ชุบแล้วไอ้เหี้ย
เบอร์สามนะ เบอร์สามนะ
แสนเตอร์เบอร์สามตายอย่างเงี้ยไม่ชุบมันนะแม่งกดบ่อยชิบหายเลย
เออ
เอ้ย ทำไมพวกนายใจร้ายอย่างนี้
กดอะไรก็ไม่รู้นักหนากดช่วยด้วยช่วยด้วย หี้ยอะไรมึงกูก็ยังไม่ตายเลยมึงตายเมื่อกี้กูชูมึงมามึงเป็นเหี้ยอะไรมากเปล่าไอ้สัตว์เป็นเหี้ยอะไรตบแม่งไอ้เหี้ย
ก็เบิร์ดกระโหลกแม่งหัวแตก
เดี๋ยวกูเปิดกระโหลกแม่งให้ดูเลยเหี้ย
ใจเย็นครับ
เดี๋ยวกูใส่แม่ง
ใส่แม่งหมดเลย
ใจเย็นครับ
กูใส่หมดเลยอ่ะบุษโบ
ต่อยแม่งหมดอะบอก
โบ
อะไรวันนี้ทำไมดุจัง
ใส่แม่งหมดเลย
ใส่หมดเลยใส่เต็มหมับอ่ะ
เดี๋ยวแกล้งน้องๆเขาอีกดีกว่าเนาะ
เดี๋ยวกูอยู่ได้แล้วอ่ะกูไม่รอด
เปิดอะไรนักหนาเฮ้ยเริ่มหัวร้อนแล้วไอ้เหี้ยใส่ไปตัวพี่เนาะ
กำลังกำลังอยู่อยู่หน้าบ้าน
สองตัวแล้วแต่สองตัวสองตัวสองตัวไหวไหมน่ะ
กำลังกำลัง
เฮ้ยพวกนายเดี๋ยวเราไปช่วยเอง
อยู่กับพี่นะอยู่กับน้อง
กำลังกำลังกำลังจะหาว่าเสือรับนะ
จะดาวแต่จะดาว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 ดาวไหมดาวไหม
ดาว ดาวแล้วมันดาวแล้ว
สวยหมดตี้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 สวยสวยสวยทีมโคตรตึงมาดิ
โอ้โห อย่างโหด
มาดิเอ้ยทีมกูตึงจังเลย
แสนน่ะ พี่อยู่ได้กี่คิวแล้ว
พี่ศูนย์คิวนะพี่ไม่พี่ได้แต่ damage อะ
แต่พี่แสนได้หนึ่งคิวอ่ะ พี่ยังขึ้นรถกับแสนไหม
ไปเลยน้องไปเลยตามไปเลย
รถรถจี๊ปนะ ไม่ใช่ดิเออรถ
ไปไปไป
เออ
ขับรถเป็นไหมนี่น้องขับรถเป็นไหมนี่
ไม่มีใบขับขี่ครับ
พี่ไม่ขี่เลยนะพี่กลัวว่ะ
โดนตำรวจจับแล้ว
พี่กลัวพี่กลัวโดนตำรวจจับอ่ะ
แสนนะโดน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 ให้ตำรวจเป่าอ่ะเรื่องนี้อย่างเข้า
ใจเย็นเด้ออย่าเพิ่งตายกันเด้ออย่าเพิ่งตายกันเด้อ
เลย
เพื่อนครับวิธีวิธีที่ขโมยรถเพื่อนอย่างนี้นะครับทำอย่างนี้เลยตามทำตามผมได้เลยนะ
เดี๋ยวมึงจะตาย
ใจเย็นนะใจเย็นกลับมาก่อนกลับมาก่อนได้ไหมน่ะ
ทำไมไปกันเร็วจังไม่รอเลย
ไปก่อนได้ไหมน่ะ
ได้อยู่
แต่ขี่รถหนีมาก่อนเนาะขี่รถหนีขี่รถหนีเลยขี่รถหนีเลยขี่รถน้องทำได้เว้ย
เอาอยู่ โดนยิงเครื่องรถ
อ่าได้ไม่ ด้วยบอกเลยที่นั่นไม่ชุบด้วยตายกันครับไม่ชุบด้วย
ทำอะไรอ่ะเพื่อนทำไมไม่ช่วยเรา
ตายหมดอ่ะ
น้องแสนจะตายน้องใจเย็นนะน้องอย่าตายนะพี่ไม่มีเหรียญนะ
สัญญาใหญ่อยู่สัญญาใหญ่อยู่
นะพี่ไม่มีเหรียญชุบนะ
โอ้สันมีแค่หกร้อยอ่ะ
เดี๋ยวไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบมันไม่ต้องชุบมันปล่อยนั่งกดอย่างนั้นแหละนั่งอย่างนั้นแหละปล่อยมันนั่งให้ปล่อยปล่อยมันนั่งอยู่นั่นแหละปล่อยมันนั่งอยู่อย่างนั้นแหละชุบมัน
Help me!
ไหนครับสบาย
Double kill.
เนี่ยได้คิวละสองคิวโว้ยไหวคิวไหวคิวครับฟู
ได้ครับเดี๋ยวผมจะนั่งดูคนโหดเล่น
กดก็กดไปเลยครับผมไม่มี จะกดเลยครับ กดอยากกดก็กดครับ
บาฟูลาฟู
ไม่ได้ว่าครับ ไม่ได้ว่าอยากกดก็กดไป
Help me!
กดเลยกดเลยกดเลยกด
Resources here.
กดเยอะกว่านี้กดเยอะกว่านี้
ก็ไม่ได้โดนชูดอกโอ้
กดยังไงไม่ชุบอยู่ดีครับ
ในตู้เย็นมีของผมมีคนบอกจะดู
ไหนมีตัวป่ะน่ะน้อง
มีสักตัวเดียว
เหรอ
Resources here.
มีแค่ไม่มีสักตัวเลย น่าจะไม่มีสักตัว
โอเคตามไปเนาะถ้ามีตัวก็อย่าตายแล้วกัน
ไม่มีได้ไงมันอยู่ข้างหน้านั่นน่ะยิงมันดิ
แขนกินอะไรนี่เนาะเป็นไรนี่
เอาเพิ่งกินขนมเสร็จได้ตอนตอนเพิ่งกินขนมเสร็จตอนเที่ยงมาเนี่ย
ได้หนึ่งน้องได้แต่แต่หนึ่งแต่หนึ่งแต่หนึ่ง
สวยสวย
แต่ไม่ตัวหน้าแต่ไม่ตัวดีไหมแต่ไม่ตัวดีไหม
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่
แสนสองแสนแสนแสน
อ่าฮะ
เครื่องดีดไหมเครื่องดีดไหม
ไม่มีนะไม่มีเครื่องดีด
จบแล้วจะเข้าวงยังไงครับเนี่ย
เอาแต่ไอวอไปไงไอวอยังอยู่
พี่จะตายอยู่น้องดูดิ
ถามก่อน
จบได้แสนที่เข้าวงไม่ได้ปะเนาะ
เอาแตกแตก
แต่แม่แต่มีเข็มฉีดยาอยู่ไอ้เหี้ยแม่งยิงทะลุไอ้วอ
เรียบร้อย
โอ้โหเข้าน้องหลังเข้าหลังเข้าเพื่อนพี่นิวหลังหลังตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
เข้าวง เข้าวงได้ไม่ได้เนาะ
ตรงนั้นแหละพี่นิวตรงนั้นแหละดีนะที่พี่นิวเอาเอาตัวเคมาอยู่อะ
ที่ไม่มีเครื่องดีดเลยดิประเด็น
พี่นิวลงไปเก็บศพแสนดิวดิถามพี่นิวหลังพี่นิวไปเก็บศพแสนเลยนะแต่ศพแสนมีเหรียญเยอะประมาณสองพันน่ะพี่นิวแหละพี่นิวไปเก็บศพแสนก่อนโอ้โห
ไปไม่ได้ก็ใจเย็นดิ
มันมีตัวเก็บเลยโอ้โหไอ้วัวคือรู้สึกเอ้ยไม่ใช่ดิต่างๆไอ้วัวโล แต่แต่แต่ที่ลูกพี่ก็ตายโอ้โหพี่ตายหนุ่ม